กระซากระซากระซา
ไหนได้ตัวไหนลูก
ได้ตัวไหนครับ เมื่อกี้หนูได้จับลูกบอลได้เลขอะไร
180
เลขอะไรลูก
พูดดังๆ
180
180จับเลขจับตัวไหน
จับในลูกบอล
อ๋อจับลูกบอล จับลูกบอลกับ
ได้ไห ครับคุณได้เด็กหน่อย
เห็นเลขอะไร
นักไป นี่กูนักราชนี่
ไหนได้ตัวไหนลูกบอกหน่อยแล้ว ลูกหลวงพ่อก็ลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรเนี่ย
พญานาค
เนี่ยลูกปู่ ท้าวขุนการ ลูกปู่ท้าวขุนการกับ
13อะไร ขุนพันมหาราช
ขุนทรัพย์
เจ๊กเลย
ขุนพันมหาราช
ขุนพันธนากรมหาราช
รถน้ำมัน
โอเค
กับขุนพันธนากรมหาราชลูกหนูได้ตัวไหนลูก
รถน้ำอยากจะลาลาสลา
หนึ่งอะไรนะเมื่อกี้
สลูสลาสเลสโล
นะ
สโลสเล
13 ดังๆ
ตัวไหนลูก
13
13ได้13จาก
จากอะไร
จับไม่หาย
ไหเห็นในไหมาลูก
จากไห 13
13น้องชื่ออะไรลูก
ลูกอาจารย์ไก่
ลูกอาจารย์ไก่แจ้ ลูกอาจารย์ไก่แจ้พารวย ให้13จะรวยไปด้วยกัน
เลขวันนี้เหรอ
อะไรเลขอะไรนะเลข9เนาะ
เก้าเก้าเก้ากับสองแน่นอน
เลข 9เลข9น่าจะเป็น2แล้วแหละ นะ สำหรับธูปเสียงทาย สำหรับเลขก้านธูปก้านธูปก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ซุ้มเสียงตอนนี้อาจจะโอเคแล้วเนาะ ตอนแรกๆเนี่ยผมเสียบ เข้าผิดทาง เสียงเลยไม่มา โอ้วันนี้ลมแรงนะครับอากาศ
เมื่อวานก็แรงกว่านี้
เมื่อวานก็แรงเนาะวันนี้ก็แรง
ค่ะวันนี้ก็แรง หิมะจะตกประเทศไทย
วันไหนครับ
ไม่ทราบ
วันนี้อาจารย์เทนจะให้ใครนับเนี่ยพี่อู้อีกหรือเปล่าหรือใคร
อาจารย์เทนกันนับเองวันนี้
อ๋ออาจารย์เทนนับเองนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ อาจารย์เทนจะนับเอง
นับเองเข้าหลายวันแล้ว
นับเองเข้าหลายวันแล้ว
นับเองถูกเอง แต่อุมัน
ต้องรอดูแล้วแต่ท่านสั่งมาเนาะ
นับ มันไม่ใช่ค่ะ
ว่าจะให้ใครนับ
มันท่านไม่สั่ง
เป็นศูนย์ว่ะ
ค่ะ
เลขมงคลประจำวันที่ 12 มกราคม 64 เลขที่ออกเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่นะครับ
ใจเย็นๆแล้วจะได้พระเล่มงาม
ใจเย็นๆครับ
จะได้รวยไปด้วยกัน
เราจะรวยๆไปด้วยกันโอ้โหสวยนะครับ คู่วันนี้สวย ลมแรงก็ไหม้แบบพอดีพอดีเนาะ
อืม
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะ
จารย์เทนพารวย กับยายเอี่ยมคนมีเซนส์ครับ สองท่าน
มันเป็นเลขอะไร
มันเหมือนครึ่งๆเนาะ
เออเหมือนกับตัวสะอานะ
ไหนผมจะซูมให้ดูอีกก่อนนิดหนึ่ง
เดินเข้าไปเลยครับ
FC ดูให้หน่อยค่ะเลขอะไรคะ
เหมือนกับวอเวน
ครับ
FC ดูให้หน่อยครับเป็นเลขอะไรเนาะเนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe
0หรือเปล่า0หรือเปล่า
ให้คุณเสถียรด้วย
9
ขอขอบคุณมากท่านที่
0
กำลัง
คุณอู้นี่
อะไร
รับชมอยู่ตอน
มาดูเลขอะไรคะ
สักอย่าง
นี้
เนี่ย มันเป็นปริศนาธรรมอีกแล้วนะ
ไหนอีก
เนี่ยมันตอนนั้นมัน568เห็นไหม
เออ
4568
59
โบะ
ร้อยขึ้นเลยเนาะ
อืม
ไม่รู้ อธิษฐานเสร็จ
ดิน
คว้ามาเลย
อืม
ให้ถูกคนเดียวอีกนะเมื่อวานก็ถูกคนเดียวนะ
อืม
จริงๆนะคุณโอออกถึงดาวอังคาร
หัวท่าน
ตรงหัวท่านเลยตรงจอมปลวกตรงหัวเลยนะครับตรงข้างบนสุดเลยเนาะ
จ้ะ
รูด 9คุณ
จ้ะ
อืม
เมื่อวานรูด5ก็เข้านะ
อาจารย์เทนให้รูด9ให้รูด9นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ประตูเมืองลับแลนะครับ
แต่ลูกไม่ใช่ไหม
สถานที่ก็อยู่ใกล้ๆกับไหโบราณอ่างลำพอกนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแข็งมากๆกระซิบให้มานิดๆสถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับ
คนไม่ธรรมดา หนูเก่งคิดเดลอยู่แล้ว
สุดยอดนะครับก็ให้ทุกวันนะครับ
คุณรู้หนูเก่งคิดเดลคุณรู้ไม่เก่งนะ
แล้วก็แม้กระทั่ง
เนาะแต่อูเนาะ เบื่อ
เลขรัฐบาลก็งวดที่แล้วก็
ว่า
เต็มๆนะฮะ
4 6 7 5 ที่
เดี๋ยวดูกันให้จบนะครับสำหรับเลขมงคลวันนี้เนาะ
ได้ แล้ว เอาไปได้นั่นเลยไปได้เท่านั้นเลย
เรียวเก่ง จะสมัครให้ก็ยังไม่ได้สมัครเลย
ยังใจเย็นกันยังไม่พร้อมเดี๋ยวพร้อมครับ รออย่างเดียวแหละฉันอ่ะ เออเดี๋ยววันนี้มันจะได้มาช่วยชาตินี่นะ
โอ้ยมัน
รออีกสักอึดใจเนาะ
อืม
พวกเขาที่เล่นเป็นเขาก็เล่นไปทั่วประเทศแหละ
อืม
ยากอะไรมัน อยู่ในมือเราก็ยึบยึบยึบ
เลขมงคลครับเลขมงคล
ซื้อได้ทุกเวลา
ซื้อได้ทุกเวลาครับคุณสุภาพรเลขมงคลนะครับ
ไม่ต้องจำกัด ซื้อได้เลยหมด
เลขมงคลคงจะรู้กันเนาะ
ซื้อได้ทุกเวลาทุกเว
รู้ กันเออรู้กัน
รู้กันเนาะเลขมงคล <coughs> ที่มันออกวันละ
สามรอบ
3 รอบน่ะนะ
5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง
ซื้อเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องจำกัดเวลา
5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งน่ะ
ครับ อันนี้มาทำ
5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งน่ะครับ
กำลัง
กับพิเศษที่5 โมง
เขาซุมือเขาซุมือ5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งน่ะ
ซื้อได้หมด
ซื้อได้เบิดมือ
เบิดเว้น
ครับ
ไม่จำกัดให้นะคะจะซื้อตัวไหนซื้อเลยค่ะ
<laughs> อยากซื้อตอนไหนก็ซื้อเนาะ5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งครับ วันนี้ก็ผมก็มาถ่ายทอดให้เบิ่งครับด้นๆอาจจะได้มาถ่ายทอดเทื่อหนึ่งเนาะ
5
เพราะว่าอาจจะบ่ได้มาถ่ายทอดซุมื้อครับ
8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27
อ่ะเรามาลุ้นกัน
28 29 30 31 32 33 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 81 82 83 84 85 86 87 88
อะไรจ้าหนู
9 90
หนูดูสวายเหรอดูว่าเหรอ
92 93 94 95
95 96
96 97 98 99 100นี่เท่าไหร่นะเนี่ย
30 กว่า
1 2 3 4
28ไหม
5 6
ลุ้นกันนะครับ
7 8 9 10
เกิน
1
มันเกิน28อีก
9 10 20แล้วอะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มัน40กว่าแหละ
31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
37 38 3 42
42 142
142
142นะครับ
142 ก้านธูปครับ
เลขมงคลก้านธูป142นะครับ ลองเอาไปเสี่ยงกันเบิ่งเด้อ142
เด็กเซลชวนมาจนตึงกันแน่
142
142นะครับ
142
เอ้ย414
แล้วก็
สาธุสาธุ
41 42
เป๊ะเป๊ะ
43
ถูกแน่นอน ถ้าคุณอูจะซื้อนะ ซื้อ042ด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
จ้ะ3ตัวมันจะลงมาแต้มหนึ่งนะตัวหน้า
จัด
เหมือนเมื่อวานนะคะ มันจะได้แตก3ตัว
เมื่อวานเห็น75ออก85เนาะ
เมื่อวานได้1244หนูก็เลยไปซื้อ 144ก็เลยแตก
นี่ครับเลขการทูบที่นับได้142ครั้งหนึ่ง
เห็นแต่เลขเคยอยู่ตอนใบตู้มาปังนะเนี่ยอีก
ครับ
ปังปังวันนี้ปังแน่นอนถูก
ไหนตัวไหน เอาพูดให้ผมหน่อยมันมีตัวไหนบ้าง
ทูบเล็ก905ของยายเอี่ยม95ทูบใหญ่นับเมื่อกี้ได้142ก้านซื้อขึ้นซื้อลงก็41 42 43ครับท่านผู้ชม
41 42 43นะครับตามนี้นะครับเลขมงคลนะครับ
ตามนี้นะครับ
ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย
ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี
ค่ะรวยๆเฮงๆทุ
รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ นะครับเลขมงคลวันนี้นะครับเน้นย้ำ
ซื้อได้ทุกเวลา
ซื้อได้ทุกเวลานะครับ
เดี๋ยวประมาณวันที่เท่าไหร่
จะวันที่14
24
13 14ท่านขอพัก
ท่านขอพัก2 วัน
13 14ไม่ให้เอานะ
จ้ะท่านจะ
จ้ะ
อ๋อ 13 14ท่านไม่ให้เอา
บอกว่าขอพัก
ใช่ใช่
นะครับป้าเอียนบอกนะครับ
ไม่ให้มาเอารอเลขรัฐบาล
4-5 โมงเนาะประมาณวันที่16เนาะ 4-5 โมงเนาะ
วันที่16เราจะมาเจอกันตรงนี้อีก
เพื่อขอหวยรัฐบาลครับ
เพื่อขอหวยรัฐบาลเนาะวันตอนบ่ายกี่โมงยาย
ประมาณ 4-5 โมงเลย
4-5 โมง
บ่าย 4-5 โมงนะครับ 4-5 โมงเย็น
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้
ครับ
สำหรับ
พรุ่งนี้อีกวันสองพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ท่านให้งดก่อน
โปรดใช้เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ
เนี่ย
เก็บเอา
ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
บ่าย 005 44
ที่ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็
นี่ไง
เขาให้หวย
กดติดตามให้ด้วยเด้อ
หุ้น
สำหรับช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีครับก็ขอบคุณมากๆเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ
เรื่อง คนไทย
ที่เข้ามาชมกันนะครับ
ลาว
แต่
ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ
คุณอู
ถ้าใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะมา
ซื้อไม่ทันเมื่อกี้นะถ้าเขาซื้อนะ
เอาโชคเอาลาภอีกร่วมกันนะครับสำหรับวันที่ 16นะครับวันที่16เลขใหญ่นะครับ เลขรัฐบาลนะครับเราจะมาเอากันตรงนี้นะครับ
ยาย
แต่งวดที่แล้วยายเอียดก็ปังๆแล้วแหละ เดี๋ยวงวดวันที่17เราก็จะมา
ปังกันต่อ
ลุ้นกันอีกปังกันต่อปังกันอีกที่หนึ่งนะครับนี่ครับ